สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา ก็อยู่ที่บ้านร่องเผียว ตำบลห้วยสัก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะลูกค้า ก็แปลงนี้เราเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งนะฮะ เมื่อหลายเดือนก่อนเนาะ ก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำรั้วนะฮะ แล้วก็ต่อเติมรีโนเวทอะไรต่างๆนะฮะ ตอนนั้นเจ้าของเปิดราคาก็ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เขาทำหลายอย่างมากเลยนะลูกค้า ก็คือรีโนเวทใหม่ ทำกำแพงใหม่สี่ด้านเลยนะฮะ ฉาบพร้อมทาสีนะลูกค้า แล้วก็ทำโรงจอดรถนะฮะ ด้านหน้าเพิ่มเติมนะฮะ ก็ตอนนี้เจ้าของอยากขายที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะฮะ ก็คือเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ในพื้นที่จะเป็นแบบไหนนะ ก็ด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะลูกค้า ก็ห่างจากถนนชลหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเทิงเพียงแค่ประมาณสามร้อยเมตรเองนะฮะ เข้ามาไม่ไกลนะ แล้วก็รั้วรอบขอบชิดนะฮะ ไฟทางนะฮะ หน้าที่ดินนะฮะ เป็นของเทศบาลนะฮะ ก็ภายในพื้นที่ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็น อ่าไปอีกหนึ่งร้อยกว่าเมตร ก็จะมีบ้านอีกสองหลังก็สิ้นสุดตรงนั้นนะฮะ เป็นทางทางตันนะ ไปไหนไม่ได้แล้วนะฮะ ก็เข้าออกทางเดียวนะลูกค้า เข้าออกทางเดียว อ่า บ้านหลังนี้อายุบ้านประมาณเจ็ดปีนะลูกค้า อายุบ้านประมาณเจ็ดปี แล้วก็ได้ทำการรีโนเวททาสีใหม่เหมือนบ้านใหม่เลยนะลูกค้า แล้วก็รั้วรอบขอบชิดเลยนะฮะ แปลงนี้สามารถกู้เกินได้นะลูกค้า ลูกค้าเครดิตดีนี่กู้เกินได้เลยนะฮะ ก่อยอดกู้ได้ประมาณ สองจุดสาม ล้านนะฮะ สองจุดสาม ล้าน พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรนะฮะ แล้วก็ที่จอดรถตรงด้านหน้านะฮะ จอดรถตรงนี้ได้ประมาณ สี่ คันนะลูกค้า ด้านลงรถก็ได้ สอง คันนะฮะ ด้านนี้ได้อีก ประมาณ สี่ห้า คันนะฮะ ก็มีพื้นที่เหลือด้านข้างนะฮะ พื้นที่เหลือด้านข้างพอที่จะปลูกหญ้านะฮะ ปลูกหญ้าหรือว่าทำสวนได้นะฮะ รั้วกำแพงก็ทาสีควันบุหรี่นะลูกค้า ยังทาสีไม่เสร็จเลยนะฮะ ทาสีเทาควันบุหรี่นะฮะ เดี๋ยวเราดูรอบๆบ้านไปก่อนนะฮะ ตัวบ้านนะฮะ สภาพแข็งแรงสมบูรณ์ไม่แตกไม่ร้าวนะฮะ และก็ เครื่องปรับอากาศนะฮะ มิตซูบิชินะฮะ แถมให้นะฮะลูกค้า เจ้าของเดิมยังอยู่อาศัยนะลูกค้ายังอยู่อาศัยนะฮะ คือแกจะมาจากต่างจังหวัดนะฮะ มาพักผ่อนเป็นครั้งคราวนะฮะ ก็เลยอยากจะขายนะฮะ ด้านหลังก็จะมีต้นขนุนสองต้นต้นมะนาวนะลูกค้า รั้วกำแพงฉาบอย่างดีเลยนะฮะ ฉาบอย่างดีเลย ฉาบเฉพาะด้านในนะฮะ ด้านในตัวบ้านนะฮะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนี่ อยากบอกว่าเยอะมากเลยนะฮะ ด้านข้างเหลือนะฮะ พื้นที่เหลือพอที่จะปลูกไม้ผลแล้วก็เพาะปลูกอะไร ได้อีกเยอะนะฮะ อันนี้คือส่วนของพื้นที่โดยรอบนะฮะ ก็มีต้นมะม่วงสามต้นนะลูกค้าให้ผลผลิตแล้วนะฮะ หมดไปแล้วนะฮะ เลยฤดูกาลไปละ แล้วก็โซนนี้เป็นโซนที่ต่อเติมเพิ่มขึ้นมานะฮะ เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มที่ ต้องบวก บวกมาจาก อี พี ก่อนหน้านี้นะลูกค้า ก็จอดรถได้สองคันนะลูกค้า ตรงนี้จอดรถได้สองคัน แล้วก็มีมุมนั่งเล่นนะฮะ อันนี้เป็นโถงได้เลยนะลูกค้า เป็นโถงได้เลย ก็ติดกระจกใส ทำพื้นที่ติดต่อกันนะฮะ ได้ ห้องกว้างขึ้น อันนี้เป็นห้องอย่างกะปี ทำ ถ้าเป็นห้องรับแขกได้เนาะ
เป็นห้องนอนออฟฟิศรับแขกได้หมดเลย
ทำเป็นห้องนอน ทำเป็นออฟฟิศ หรือว่าทำเป็นห้องรับแขกได้เลยนะฮะ ก็ขนาดประมาณสามคูณสี่นะลูกค้า ขนาดประมาณสามคูณสี่เมตร อ่า เฟอร์นิเจอร์นี่ต้องมาคุยกับพี่เจ้าของนะฮะ ขายเฉพาะตัวบ้านนะฮะ ตัวไหนจะแถมไม่แถมนี่มาคุยกันเลยนะฮะ ก็คือ
ขึ้นหมดเลย
อันนี้ก็เป็นห้องครัวนะพี่เนาะ อันนี้เป็นห้องครัวด้านนอกนะ
ห้องครัวด้านนอกมีด้านใน
ส่วนของห้องครัวนะฮะ ไม่รั่วนะลูกค้า ถ้ารั่วนี่ฝ้าเพดานนี่จะ ไม่สวยนะฮะ แล้วก็มีห้องน้ำด้านนอกนะฮะ ห้องน้ำด้านนอกอีกหนึ่งห้องนะฮะ ก็ประมาณสองคูณสองเมตรนะฮะ ประมาณสองคูณสองเมตร ปูกระเบื้องนะฮะ กระเบื้องชิดเพดานเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องของน้องสาวนะฮะ น้องสาวของแกที่ ดูแลอยู่นะฮะ ก็ขนาดประมาณสามคูณสี่นะฮะ ทำเป็นห้องรับแขกหรือว่าห้องเก็บของได้นะฮะ ห้องนี้ เดี๋ยวเราขออนุญาตพี่เขาไปดูข้างในบนบ้านหน่อยนะพี่
ขึ้นไปเลย
ข้างในบนบ้านนี่จะมีอยู่สองห้องนอนนะลูกค้า
สองนอนสองห้องน้ำมีแอร์หมดเลย
สอง สองห้องนอนโอ้ห้อง
แอร์กับผ้าแต่แถมให้
อันนี้เป็นห้องห้องอย่างปี
ในลูก
ติดก่อนขึ้นมานี่ เป็น ห้องรับแขกได้เลยเหรอเนาะ
เออเป็นห้องเป็นระเบียงหรือห้องรับแขก
ค่ะทำเป็นระเบียงนะลูกค้า ระเบียงแล้วก็แกติดผ้าม่าน ผ้าม่านนะฮะ ติดแอร์ ทำเป็นห้องรับแขกได้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น นะฮะ ก็มองเห็นถนนใหญ่นะฮะ ก็เป็นระเบียงหน้าบ้าน ก็ห้องนอน ห้องนอนแรกนะพี่เนาะ นี่
เจ้านี่ห้องห้องนอนแรก
ห้องนอนแรกนะฮะ ก็ความกว้างประมาณสี่คูณสี่นะ
ห้องน้ำในตัวหมดเลย
อ๋อ มีห้องน้ำในตัวตัวเอง มีเครื่องปรับอากาศนะลูกค้า ห้องปรับอากาศ แล้วก็ห้องน้ำในตัวนะพี่เขาบอก อ่า นี่ห้องน้ำ นะ ก็ปู กระเบื้องชิดเพดานเลยนะลูกค้า ก็ใช้วัสดุอย่างดีนะฮะลูกค้า พี่เขาใช้วัสดุอย่างดีเลย ก็นานๆมาทีหนึ่งนะฮะ แกไม่ได้อยู่ประจำนะฮะ แกก็จะ ทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ
เนี่ยมีครัวนี่
อันนี้เป็นครัวในบ้านเลยเนาะ
ครัวมีสองที่
ครัวมีสองที่นะฮะลูกค้า สะอาดสะอ้านนะฮะ ฝ้าเพดานก็ขาวนะฮะ ไม่รั่วไม่ซึมนะลูกค้า แล้วก็มีประตูหลังนะฮะ ออก ออกมาระเบียง ออกมา โถงตรงนี้ได้นะลูกค้า ถ้ากั้นพื้นที่เชื่อมพื้นที่ต่อกันนะ ลูกค้าจะได้พื้นที่กว้างมากเลยนะฮะ ขายเฉพาะตัวบ้านนะฮะลูกค้าตัวบ้านพร้อมที่ดินนะฮะเฟอร์นิเจอร์นี่ต้องมาคุยกับพี่เจ้าของเขาเองนะฮะ
แถมม่านแอร์ให้หมด
อ๋อพี่เขาบอกว่าแถมม่านแล้วก็แอร์นะฮะ
แอร์มีสองจุด
แอร์มีสองจุดนะฮะ อันนี้ก็เป็นห้องใหญ่นะห้องใหญ่ ก็ได้ทั้ง เครื่องปรับอากาศนะฮะ อันนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะฮะ ก็เครื่องทำน้ำอุ่นมีนะลูกค้ามี มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะฮะ ก็อยู่ใกล้เมืองนะฮะใกล้เซ็นทรัลเชียงรายเพียงสิบเก้ากิโลเมตรเองนะฮะ ก็ท่านไหนที่อยาก กู้นะฮะอยากจะกู้เราก็มี บริการนะฮะมีบริการ สินเชื่อให้นะฮะ ขอกู้ได้เกินนะลูกค้าแปลงนี้กู้ได้เกินนะฮะ กู้ได้เกินราคาขาย ก็ท่านไหนสนใจนะฮะที่ดินแปลงนี้
เหล็ก เหล็กนี่เป็นเหล็กชุบหมดเลยไหม
เหล็กที่ทำรั้วนี่แหละครับเฮีย
ครับเป็นเหล็กชุบหมดเลย
อ๋อ เป็นเหล็กชุบหมดเลยเป็นเหล็กอย่างอย่างดีเนาะ
ครับเหล็กกัลวาไนซ์
เหล็กกาวาไนท์นะฮะเฮียแกแนะนำมาเมื่อกี้บอกว่าเหล็กทำรั้วนี่เป็นเหล็กกาวาไนท์อย่างดีแถมทำสีให้อีกต่างหากนะฮะทำเป็นรั้วสไตล์ อ่า นะฮะ รั้วกำแพงนะฮะทำเพิ่มนะ ทำเพิ่มขึ้นมา ไฟฟ้าน้ำประปาหน้าที่ดินบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับพี่
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าหมู่ที่
แปด
ยี่สิบเก้าหมู่แปดนะลูกค้ายี่สิบเก้าหมู่แปด
บ้านร่องเขียว
ขอที่จอดรถเยอะเลยเนาะตอนนี้จอดได้เกือบห้าคันแล้วมั้ง
หกเจ็ดพัน
อันนี้ต้นอะไรครับนี่
ต้นแสนหาครับไม้มงคล
อันนี้ไม้มงคลนะฮะเขาเรียกบอกว่าต้นแสนห่า ฮะ มะม่วงสามต้นนะฮะด้านหลังมีขนุนมีมะนาวนะลูกค้า ที่จอดรถนะฮะก็ แบกกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะ ก็งบไม่บานปลายนะฮะลูกค้าก็พร้อมอยู่ได้เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะฮะพร้อมบ้าน ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะฮะตามไปชมทางออกจากพื้นที่กันนะลูกค้า นะฮะ ก็ประมาณสามร้อยเมตรนะฮะถึงถนนชลหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเทิง เดินเข้าออกได้เลยนะลูกค้าไม่ไกลนะฮะ ก็มีไฟ ไฟทางนะฮะกลางคืนก็มีไฟทางทุกจุดนะฮะ ไฟทางของเทศบาลนะฮะ ก็เลี้ยวขวานะฮะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นถนนเชียงรายเทิงนะลูกค้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปเมืองเชียงรายนะฮะไปเซ็นทรัลเชียงรายสิบเก้ากิโลเมตรนะฮะเลี้ยวขวาก็จะไปทางเทิงนะฮะ ก็เก้าสิบอ่าห้าสิบกว่ากิโลเมตรนะฮะไปเทิง ก็เข้าซอยหนึ่งนะฮะถ้ามาจากเมืองเชียงรายก็อยู่ขวามือนะลูกค้า <coughs> ตอนนี้เราจะไปทางเมืองเชียงรายนะฮะ ก็ โรงเรียนห้วยสักวิทยาคมนะฮะก็สองกิโลนะฮะตลาดสดห้วยสักโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยสักนะฮะ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะฮะคลิปนี้ขอลากันไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ